สวัสดีครับ แล้วก็มาพบกันอีกแล้วกับการ Unboxing นะครับ เทปนี้เป็นเทปที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องเมนบอร์ด Mini ไอ ที เอ็กซ์ ของ Gigabyte นะครับ ในรุ่น แซด แปดสิบเจ็ด เอ็น ขีด Wi-Fi ครับ มาดูกัน นี่ข้างหลังกล่องก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับ นี่ ไปแกะดูกันเลยดีกว่า อธิบายข้างในเลย กล่องเล็กมาก เทียบกับ รีโมท จึงเดียวเอง นี่เราออกบอร์ดไปก่อน ดู bundle bundle ของ bundle ก็จะมี นี่ครับ คู่มือ นี่ใช้ได้สองรุ่น จี เอ แซด แปดสิบเจ็ด เอ็น Wi-Fi กับ จี เอ เอช แปดสิบเจ็ด เอ็น Wi-Fi ก็เหมือน มีแผ่น driver เมนบอร์ดให้ นี่ก็คู่มือ นี่กล่อง ไปตั้งไว้ข้างหลังเก๋ๆ กรอบด้วย Back ไอ โอ Panel สวยงามทีเดียว มีแบบ นุ่มๆด้วย ไม่มีอะไรให้บาดมือ สีดำ สวยงาม นี่มีสาย ซาต้า ให้มาสองเส้นในนี้ เป็นแบบหัว เก้าสิบ องศางอๆอย่างนี้ด้วย สองเส้นหรือเปล่า อ่า สองเส้น เส้นหนึ่งเป็นหัวงอ เส้นหนึ่งเป็นธรรมดา นี่คือ เสา Wi-Fi Bluetooth ครับ นี่ให้มาหนึ่งอัน บันเดิลมีเท่านี้ เรามาแกะบอร์ดกันเลย หน้าตาบอร์ดน่ารักมาก นะครับ เรามาไล่ดูจากตรงไหนดี อันนี้ด้านบน เริ่มจากด้านบนกันเลย อันนี้เป็น ซาต้า สาม ให้มาสี่พอร์ต ตรงนี้ สุดใกล้ๆ มองไม่เห็นจัง มืดจัง นะ ตรงนี้ ยู เอส บี สาม ต่อ front panel ครับ อันนี้เป็น ไว้ต่อสวิตช์นะครับ มีสี สีสันสวยงาม ไอ้เล็กๆนี่คืออะไร เล็กๆนี่น่าจะเป็น ใช้ audio สิ นี่เป็น ยู เอส บี สอง ไม่รู้ ผมแกะกล่องแบบสดๆ ไม่ได้อ่านอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เป็น ไฟยี่สิบสี่ pin อ่า นี่เป็น ซี พี ยู อันนี้ช่องเสียบพัดลม ซี พี ยู นี่นี่ปลั๊กไฟเลี้ยง ซี พี ยู สี่ pin นี่ พัดลมในเคส งาน อันนี้ front audio งาน นี่ซ็อกเก็ตเป็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ทาง เค เอฟ ซี โอเค นี่สวยงาม ยังไม่มี ซี พี ยู ใส่ สล็อตแรมมี สอง ช่องนะครับ ดี ดี อาร์ สาม นี่เป็น พี ซี ไอ Express สาม สิบหก เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ หรือเปล่า ดูข้างหลัง อ่า สิบหก เอ็กซ์ หนึ่งช่อง นี่มีเพจเพจด้านหลัง ซี พี ยู ด้วย นี่คืออะไรชิป ไม่รู้ ไม่ได้อ่าน เราแกะกล่องกันสดๆอ๋อข้ามไป อันนี้เป็น ชิป Wi-Fi Bluetooth นะครับรองรับ สามร้อย สามร้อยเมกะไบต์ สามร้อยเมกไม่มีบลูทูธ สี่จุดศูนย์ อันนี้เป็น บี ที เอ็น เลยนะครับ Wi-Fi เนี่ยรองรับ Intel Wireless Display ด้วย ส่งเข้าทีวีไร้สายได้ ต่อไปข้างหลัง นี่ Back I O Panel สวยงาม เริ่มจากข้างบนเลย พอร์ต พี เอส ทู ครับ ใส่ได้ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ด เลือกใส่อย่างละอันนะครับ ใส่พร้อมกันไม่ได้ นี่เป็น ยู เอส บี สอง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มา สอง ช่อง เป็นช่อง ดี วี ไอ ให้มาหนึ่งช่อง นี่เป็นเอาไว้ต่อเสา Wi-Fi Bluetooth ตัวนี้ ไกลไป นี่เป็น Dual LAN ครับ ให้มานี่ Dual LAN Gigabit LAN สองช่อง ยังมี ยู เอส บี ข้างล่างเป็นสีฟ้า ยู เอส บี สาม สี่ช่อง อันนี้เป็น Audio รับ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นี่เรียกว่าอะไรเนี่ย เอส พี ดี ไอ เอฟ เหรอ เอาไว้ต่อเสียง โอ้โห ครับ ขนาดเล็กมาก เป็น Mini ไอ ที เอ็กซ์ ขนาดเท่าไหร่ เราไปอ่าน กล่องดีกว่า อื เราสดกันมากนะครับ มาดูสเปคกัน รองรับ ซี พี ยู Gen สี่ ครับ ที่มีขึ้นสัญลักษณ์ด้วยสีนั้น Socket หนึ่งหนึ่งห้าห้าเฮ้ยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อันนี้ชิปเซ็ต แซด แปดสิบเจ็ด นะครับ อ่า มีอะไรอีก SATA เมื่อกี้ SATA สี่ ช่องนะครับ รับ SATA สาม รองรับ RAID ศูนย์ หนึ่ง ห้า สิบ ขนาดเป็น mini ไอ ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ นี่มี อ๋อ เครื่องนี้มี Dual BIOS ด้วยป้องกัน BIOS เสีย จะมี Backup ให้ครับ โอ้นี่เยอะแยะมากมาย มีเอฟเฟกต์พิเศษนี่ก็คือตรงนี้ one fuse per ยู เอส บี port ก็คือ ยู เอส บี เนี่ยหนึ่งตัวหนึ่งฟิวเลย เมื่อก่อน ถ้ามี ยู เอส บี หลาย ๆ ช่องมันจะใช้ฟิวเดียวใช่ไหมครับ สมมติสี่ช่องใช้ฟิวเดียวเงี้ยแล้วเจ๊งมาก็ตามนั้น แต่นี้จะแยกช่องเลยครับ ความเร็วคูณสาม ยู เอส บี power สาม เท่า ครับมี on off charge ปิดเครื่องก็ยังชาร์จได้ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ ไอ นี่รองรับ สี่ เค Display นะครับ ของ Gigabyte ก็ยังคงใช้เป็นคอนเซปต์ Ultra Durable นี่ Ultra Durable โฟร์ นะครับ อ๋อลืมบอกไปว่าตรง ซี พี ยู socket เป็นเป็น Gold Plate นะครับ มีทองผสมอยู่ด้วย สิบห้า มิล สิบห้า มิลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่สวยงาม ซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เล็กมาก ซี พี ยู เหมาะกับการทำพวก เอช ที พี ซี นะครับ ใช้พื้นที่เล็กๆ บางทีก็ใช้การ์ดจอ on board หรือไม่ก็ใช้การ์ดจอได้ นี่ครับ เป็นว่าเล็กมากจนไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวรอตัวเต็มตอนประกอบเครื่องนะครับ นี่มาดูสวยงาม ให้ดูกล่อง กล่องเล็กสุดๆ เล็กมาก ขนาดมือบางมิดเลยครับ นี่ก็จบการ Unbox Gigabyte แซด แปดสิบเจ็ด เอ็น Wi-Fi ไว้เท่านี้ครับผม